สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มัก ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคน ฝันของน้องหล่าครับ มาแล้วครับ ฝันน้องหล่า เพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันดีแฮงนะ น้องหล่าฝันดีแฮงว่าซั่น บ่าวหน่องก็เลยว่า ไปไสคือดนแท้ คือเพิ่นเอามา พอดีหล่ากลับบ้าน พอดีเพิ่นมาเรียนอยู่แถวบ้านนะครับเนาะ บัดนี้เพิ่นกลับบ้าน บัดนี้เพิ่นมา เพิ่นก็เลยมาเว้าความฝันให้บ่าวหน่องฟัง ลองแปลซอยกันนำ เพราะว่าเพิ่นแปลมาจากบ้าน เพิ่นให้แม่เพิ่นแปลให้มาจากบ้าน แต่เพิ่นบอกว่า มันสิแปลคือกันบ่กับแม่เพิ่น จั่งใดก็ลองฟัง แล้วก็มาแปลซอยกัน เอฟซีบ่าวหน่องหลายคน ทุกคน แทบจะทุกคน แปลฝันแม่นครับ ก็เลยเอามาให้แปลซอยกัน งวดวันที่ 16 พฤษภา 66 ครับผม มารับโชคไปนำกัน แล้วก็มารับโชคไปกับน้องหล่านะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวง งวดนี้น้องหล่ามักเลขตัวเดียว เพิ่นว่าเพิ่นมัก 0 งวดนี้น้องหล่ามัก 0 บ่าวหน่องก็ถามเพิ่นอยู่ดอกว่าเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้ยัง หรือว่าซื้อเลขไว้ยัง เพิ่นว่ายัง แต่ว่างวดนี้มัก 0 เพิ่นว่า เพราะว่าหยัง เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นคนตาย คนตายนี่เป็นผู้ใด บ่าวหน่องก็ถามนะ จำได้บ่ครับ ที่เพิ่นฝันเห็นยายทวด ที่เพิ่นเคยซี้ใส่รถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็เลขมันออก ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นน่ะ 807 มามื้อนี้ครับ งวดนี้ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นยายทวดอีกครับ แต่ยายทวดเอาของมาให้ เพิ่นว่าเพิ่นฝัน เพิ่นนอนฝัน เพิ่นบอกว่าเหมือนมีคนมาเอิ้น เป็นผู้หญิง มีคนมาเอิ้น เพิ่นก็เลยลุกขึ้นมาเบิ่งว่าผู้ใดมาเอิ้น บัดนี้ลุกขึ้นมาเห็น เพิ่นเห็นย่าทวด เพิ่นเห็นย่าทวดเพิ่น บัดนี้เพิ่นก็เลยสิเข้าไปหาย่าทวด ย่าทวดเพิ่นก็บอกว่า บ่ต้องเข้ามาใกล้ นั่งอยู่หั่นล่ะ เพิ่นว่า พอบัดนี้ ยายทวดเพิ่นก็บอกว่า นั่งอยู่หั่นละ ยายทวดมีของมาให้มื้อนี้ เพิ่นว่า อันน้องหล่าเพิ่นก็เลยว่า มีหยังมาให้หล่า เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บัดนี้เพิ่นก็เลยเอากระเป๋า คือกระเป๋าเงิน อันที่ผู้เฒ่าเพิ่นมักใช้นะครับ ที่ว่าเป็นกระเป๋าสี่เหลี่ยมแล้วก็มีซิป เพิ่นก็ว่า เอามือมานี่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ น้องหล่าก็เลย เอามือข้างใด เพิ่นว่า ข้างใดก็ได้ เอามือมา บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า ย่าทวดก็เลยบอกว่า อันย่าทวดให้เจ้า ให้เจ้าเก็บไว้เด้อ เพิ่นว่า ย่าทวดก็เลยหยิบแหวน หยิบแหวนกับสร้อยมา แหวนวงหนึ่ง สร้อยเส้นหนึ่ง ก็เอามาวางใส่มือ อันนี้ย่าทวดให้ เพิ่นก็เลยบอกว่า เก็บไว้เด้อ ว่าซั่น บัดนี้น้องหล่าเพิ่นก็เลยกำไว้ พอบัดนี้เพิ่นก็เลยว่า จ้า เดี๋ยวหล่าสิเก็บไว้ดีๆ บัดนี้เพิ่นก็ได้ยินเสียงหมาเห่า เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นก็เลยเขียนความฝันเจ้าของน่ะใส่กระดาษ เพิ่นว่าเพิ่นย้านหลง เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยไปเว้าแก้ความฝันให้แม่เพิ่นฟัง แม่เพิ่นก็เลยว่า อันหล่าฝันเห็นย่าทวดยามใด หล่าสิได้โชคยามนั้นเด้ ว่าซั่น บ่าวหน่องก็คิดอยู่เด้ ว่าคันเพิ่นฝันเห็นย่าทวดเพิ่น หรือว่าเพิ่นฝันเห็น เพิ่นจะค่อนข้างจะฝันแม่น พอบัดนี้ เพิ่นก็ให้แม่เพิ่นแปลให้ เพิ่นให้แม่เพิ่นแปลให้ อันนี้คือเพิ่นให้แม่เพิ่นแปลให้แล้ว บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า อยากให้เอฟซีแปลให้อีกเทื่อนึง อันมือ เพิ่นว่า มือก็เป็น 5 มือก็เป็น 5 สร้อยกับแหวนสองเส้น สองอย่าง เพิ่นก็ตีเป็น 2 คนตาย เพิ่นก็ตีเป็น 0 ก็คือย่าทวด แม่เพิ่นแปลฝันให้ก็คือ 520 520 อันนี้แม่เพิ่นแปลให้ บัดนี้อายุย่าทวดเพิ่น 97 ปี 97 ปี อายุน้องหล่า 21 ปี เพิ่นบอกมาส่ำนี้ งวดวันที่ 16 พฤษภา 66 ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งว่า เพิ่นแปลถืกบ่ ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ เพิ่นให้แม่เพิ่นแปลให้ แม่เพิ่นแปลให้เป็น 520 เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นว่ามือเป็น 5 แหวนกับสร้อยนั่น 2 สองอย่างก็ 2 ตีเป็น 2 เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วก็ 0 ก็คือคนตายก็คือย่าทวด อันนี้แม่เพิ่นแปลให้ ถ้าผู้ใดแปลได้เป็นตัวใด เข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็เข้ามาบอกเลขให้นำแหน่เด้อครับเด้อว่า แปลได้ตัวใด แม่นตัวนี้บ่ แปลซอยกันครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงของแต่ละคน เฮาเข้ามารับโชคนำกันนะครับเนาะ จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งซอยแหน่นะครับเด้อ ว่าเพิ่นแปลถืกบ่ บางเทื่อเพิ่นอาจสิฝันดี แต่ว่าแปลบ่แม่น แต่บ่าวหน่องเชื่อน้องหล่าครับ ว่าเพิ่นฝันเห็นย่าทวดยามใด เพิ่นฝันดี และเพิ่นเป็นคนที่ฝันดีแล้วก็ฝันแม่นนำ บ่ออกตัวใดก็ตัวหนึ่ง เห็นบ่งวดวันที่ว่าออก 06 นะ เพิ่นก็ทะเบียนรถเพิ่น 806 โอ้ 807 ที่เพิ่นว่ามีคนขับรถเพิ่นนั่นตกคลองนั่น เพิ่นก็ว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลง เพิ่นก็ยังได้โชค จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภา 66 ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวง มื้อนี้คือฝนสิตกครึ้มๆ ซุมื้อนี้ก็ฮ้อนครับ เพราะว่าตอนนี้บ่าวหน่องก็สิไปหาตัวเลขมาฝากทุกคน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปขอแม่ฮันนี่มื้อใด เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิฝากเอาคลิปลงให้เบิ่งนะครับเนาะ หลายคนก็อยากให้บ่าวหน่องไปนั่งอยู่ศาลแม่ฮันนี่ เพื่อจะไปหาตัวเลขมาฝาก เดี๋ยวบ่าวหน่องว่างมื้อใด ว่างตอนใด บ่าวหน่องก็สิเอาคลิปลงให้เบิ่ง จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดี งวดวันที่ 16 พฤษภา 66 คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา อันใดที่มันบ่ดี เฮาก็อย่าเก็บเข้ามาใส่ใจ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ